ด้วยค่ะได้จ้า
ไหนอะยังไม่รู้เลยว่าอันไหนอันไหนคืออันไหน
คุณพี่ฝนจ้าเดี๋ยวอ่านให้เลยนะจ๊ะ
ใน IG ก็มีคนมาทักทายเยอะมากเลยนะคะแล้วก็ถามช่องทางการสั่งซื้อคนที่อยู่ในบ้านม่วงนะคะ
อันนี้ไอจี
ไปที่บ้าน TikTok ได้เลยจานราคาโปรโมชั่นอยู่ในตะกร้า
ถูก
ใช่โปรโมชั่น
เลย
ต้องค่ะ
แค่ในไลฟ์เท่านั้นนะจ๊ะ
Mabuhay Philippines. Hola.
เออ ไม่อยากร้องเพลงได้ปะ
มีคนถามว่าแอนทำอะไร What are you cooking
Today I am cooking ผัดหมี่โคราช
หยิบมาโชว์หน่อยสิเอลซ่า
ก็โชว์แล้ว
นี่อ๋อ
คือเหมือนแม่บ้านเหมือนอะไรเป็นคือ
เจ๊เขายืนเมื่อยแล้วไงก็ลูกค้าเยอะ
ยังไงอะ โอเค ทำได้ทำได้
เออ
อ่านะคะ
เพื่อพี่สาว ทำได้ล่ะ
Today I made ผัดหมี่โคราชนะคะ a spicy version of pad Thai that usually uses protein such as chicken, pork belly instead of seafood, and it's a little bit more spicy, and it can be done in less than 5 minutes.
ค่ะ อืม
So
ต้องมีรถใหม่อีกรถค่ะพี่แอนรอเลย
รอเลย
มีค่ะมี
รอกลับจากเอลซัลวาดอร์ก่อน
ใช่ถ้ากลับมานะ
อยู่ไง
เอ อ มิดเอลซัลวาดอร์
ถ้าอยู่นู่นเธออยู่ก็ไลฟ์เดี๋ยวเราขายเองปักตะกร้าตรงนี้
เอ้ย
เออ
อยู่ด้วย
เออก็ไลฟ์ไปเลยเดี๋ยวส่งน้ำพริกไปให้อย่างเดียว
เพราะวันนี้เป็นออนไลน์มันได้ทั่วถึงอยู่แล้ว
ใช
อ่ืมแล้วคนอื่นซื้อได้ไหมหรือว่าแค่ที่ไทย
แค่ที่ไทยแหละ
ที่ไทยที่อเมริกาได้
เหรอ
เพราะว่า
ใช่แต่ที่อเมริกามี TikTok ค่ะ แล้วก็มีตะกร้าด้วย
เออ
อ๋อ
ใช่
อ๋อแต่ละประเทศอื่นไม่มีเหรอคะ
เดี๋ยวเราส่งของไปดอกไปที่นู่น
มีฟิลิปปินส์มีอินโดนีเซีย มาเลเซีย เวียดนาม อเมริกา
แปลว่าเขาปักตะกร้าได้
อืม
ใช่
อ่
ใช่
ซื้อได้หมดเลย
าโอเค
ไม่ว่าจะอยู่ตรงไหนของโลกใบนี้ก็ซื้อได้หมด
ว้
อืม
รถเอารถ
าว
original นะคะแพ็คคู่นะคะเหลือ9เซตเท่านั้นนะคะ
โห
อ่ะรีบเลยนะเหลือ9เซตสุดท้ายรีบเลยตุนได้
เหลือเก้าเซตแล้วนะคะพี่
Invisible.
ตุน
พี่
ตุนได้ตุนนะ จ๊ะ original นะจ๊
ถูกต้องค่ะ
รีบซื้อเลยนะคะ
ะ
เออ
เอ
แม่ค้าเหนื่อยนะคะยืนผัด
อื
อ
ตั้งแต่เช้า
ม
เออ
รีบซื้อเลยนะคะ
Hello beautiful I'm from ศรีลังกา
อืม
อ่านไปก่อน
สำเนียงได้
เออ
เอ
ด้วย
สำเนียงได้อะเอาใหม่สิยังไง
อ อย่าบูบี้ค่ะ
อ่ะเราก็บุญแล้วแม่
เออเออเออ
อืม
Hello, welcome to my life. Today we are here like very natural, very raw, natural beauty, embracing your naturalness because that's what I want people to remember, that even though someone is a beauty queen or someone is an actress or someone is a singer or someone is in the entertainment industry, that they are just as normal looking and just as normal as everyone else. They don't wear makeup at home. They don't wear makeup 100% of the time. And we don't want, I want you to remember that You're not always gonna see me with 100% makeup on all the time because I need to let my skin breathe. I don't want pimples, you see, like ไม่มีสิวเพราะว่าแบบคนมันเลิศ
เออ
เออจะพูดอะไรก็พูด
เอองงมาก
But yeah, so please don't spread hate about someone who doesn't look like what they look like when their makeup on. No one looks the same with makeup on. That's why it's there. It's to make us, it's supposed to enhance our beauty, make us more beautiful. It's not supposed to make you look ugly. So just remember that nobody looks the same with makeup on, but also to embrace and empower and be positive, like be a positive energy to people. There's no need to hate each other, to compare each other, or to bully each other because of how we look. Okay, we're all different. That's what makes us special. So let's just get over it. Okay, ไม่มีใครไป train ไม่มีใครไปเรียนโดยที่แบบแต่งหน้าเต็มอยู่แล้วปะ
เออ
แบบ ขอพักนิดนึง
เออ
คนมันแต่งหน้าทุกวันอะ
ใจเย็น ใจเย็นเจ๊เจ๊เจ๊
เออ เออเออเจ๊ใจเย็นค่ะเจ๊
3 เดือนติดกันน่ะแต่งหน้าทุกวันน่ะ ผิวมันต้องพักไหมคะ
ต้องพักหน้านิดนึง
เออ
เจ๊อย่าวีนแรง
นะคะเจ
ไม่ได้วีนแต่ผิวอ่ะ
๊
ถ้าอยากให้มันสวยแบบนี้มันต้องพัก
ใช่ค่ะเจ๊
วีนค่ะเจ๊
เออ
เราก็ต้องกินน้ำพริก เราก็ต้องกินผัดหมี่
เจ๊เร็วเหลืออีก5 เซตบอกให้ รีบตุนค่ะ original หมดแล้วก็
อืม
ห้าเซตนะคะห้าเซตเหลือแค่ห้าเซตนะคะ
week หน้าจ้ะ
เท่านั้นจ้าพี
เออ่ หมดแล้วหมดเลย รีบตุนจ้า
ถูกต้องค่ะ
Okay, you're in my life.
มีคนถามในไลฟ์ด้วยนะว่าวันนี้แอนแกล้งน้องหรือยัง
ว่า
ยังค่ะ แต่ว่าถ้ามายืนอยู่แบบเนี้ยเดี๋ยวจะแกล้งให้ดูเลย
เอาความรู้สึกเล่าเรื่องรสชาติน้ำพริกให้ฟังหน่อยสิมีแต่คนถามด้วยว่ารีวิวรสชาติหน่อย
รีวิวได้ค่ะ แต่ว่ารีวิวของแอนมันจะไม่เหมือนตอนที่เราซื้อแล้วก็มาชิมเองนะคะ
เอ
ค่ะ
อขายแล้วหนึ่ง
so มันต้องซื้อเองแล้วก็มาชิมเองนะคะ เพราะว่าการที่แอนแบบ คิดว่าอันนี้เผ็ดอาจจะไม่ได้เผ็ดสำหรับคนอื่นเหมือนแบบตอนเอ่ลซ่าคิดว่าโอ๊ยอ้อร้อนมาก
ใช
มันอาจจะแบบหวานมากสำหรับแอน So you never know ต้องซื้อ
มีคนขอกำลังใจพี่แอนด้วยเขาบอกว่าเขาเรียนการบินปีสุดท้ายแล้ว
อะไรนะคะ
เขา
ขอกำลังใจในกา
ขอกำลังใจหน่อยคุณ
ในการเรียน
แนน
รเรียนปีสุดท้ายแล้ว
เขาเรียนการบินแล้วแบบว่ามันค่อนข้างที่จะแบบ
มันจะเครียด
เหนื่อยมาก
เครียดมาก
อ๋อส่งกำลังใจด้วยนะคะ
ให้กำลังใจ คุณแนน
ใกล้จบแล้ว
อืม
สู้ๆ เรามาถึงจุดนี้แล้วเราไม่ควรที่จะ give up อย่ายอมแพ
อื้ม
เราจะไปถึงจุดของความฝันแล้ว ก็ทำให้ดีที่สุดนะคะ แล้วก็เราจะประสบความสำเร็จ
เหมือนที่พี่แอนอดทนอยู่ตอนนี้
ใช่ค่ะ
กว่าแอนจะเดินมาถึงทุกวันนี้ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะจ๊ะ
ถูกต้อง
ใช
ใช่
ค่ะ
่
กว่าจะเป็นแอนโทกว่าจะเป็นมิสยูนิเวิร์สไทยแลนด์ไม่ใช่เรื่อง
ร้องไห้กี่รอบ
อืม
ง่ายนะจ๊ะ
ใช่ค่ะ
มีหมดเลย
อีกนิดเดียว
ขนาดวันนี้เมื่อวานแล้วก็วันก่อนก็ไม่ได้ง่ายค่ะแต่ว่าเราก็ต้องยิ้มไว้แล้วก็ push ตัวเองจนถึงเราไป
ต้อง
ประสบความสำเร็จ
ประสบความสำเร็จ
เอ อ
เขาเรียกว่า fake it till you make it
แรงกดดันต้องเจอมหาศาลทุกๆวัน
ใช่ถ้าเราไม่ happy แล้วก็เราตื่นขึ้นมาแล้วเราแบบไม่ happy กับตัวเองเราก็ต้องแบบบังคับให้ตัวเอง
ค่ะ
believe ว่าเรา happy ต้องบังคับตัวเองให้แบบมีรอยยิ้มทุกวัน
อืม